ดวงชะตาชาวราศีตุลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทิศทางดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร ถือได้ว่าเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดวงชะตาชาวราศีกุตุลเนี่ยนะมีโอกาสที่จะพ้นเคราะห์โพยภัยกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะถือได้ว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องมีเรื่องราวที่ต้องไปทุกข์นะเรื่องราวของครอบครัว อาจจะคนในครอบครัวมีเกณฑ์ป่วยเจ็บเป็นไข้ไม่สบาย การไปทำโปรเจกต์อะไรก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างติดขัดบางคนอาจจะเป็นเอ่อแพนิคไปเลยก็ได้มึนอึงนะออเดอร์หายอะไรเงี้ยอะไรอะไรก็ไม่ได้ดีเพราะดาวพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในมุมที่มีความเสียหายด้วยเพราะโคจรไปเป็นแปดแก่ลัคนาเป็นปิตุบาทจึงทำให้ชาวราศีตุลคิดอ่านทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะสุขสมหวังนะเพื่อนที่เคยเข้ามาดูเรามาไลฟ์สดมาฟังเราอยู่ดีๆก็หายไปหมดใครๆก็ไม่เคยมาฟังนะฉะนั้นเป็นช่วงห่วงเวลาของชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เป็นจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงนะดาวพฤหัสบดีจะโคจรนะยกย้ายช่วง สิบสาม พฤษภาคมในมุมที่เป็นสุภะแปลว่าจะสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของการเรียนจะได้เพื่อนมิตรสหายเข้ามามากขึ้นจะมีโอกาสได้เดินทางไกลต่างถิ่นและต่างแดนหรือต่างประเทศและช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะเห็นได้ว่าจะมีโอกาสที่จะมีตำแหน่ง หน้าที่การงานเพราะดาวพฤหัสบดีจะโคจรได้กำลังมหาอุดโอ้โห มากมายมากมายแปลว่ากำลังดีจะได้เพื่อนเข้ามา เข้ามาในเรื่องของการทำงานเช่นถ้าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมฮะจะได้เพื่อนเข้ามาทำให้เราจะค้าขายในทางด้านออนไลน์ดีประสบความสำเร็จ เฉพาะอะไรหนึ่งหรือจะได้เกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งคนที่ทำงานประจำนะงานประจำงานทางราชการบริษัทมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาถือว่าเป็นจุดดีของดวงชะตาที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ไม่เหนื่อยเหมือนปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด อย่างแน่นอนเพราะถือว่าเป็นช่วงห่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาส่วนทิศทางด้านการเงินนั้นดาวยังโคจรเสิร์ชเดินหน้าหรือว่าโคจรถอยหลังแต่ยังอยู่ในเรือนภพที่ดีก็มีความคลาดเคลื่อนหรือล่าช้าไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรทีนี้อาจจะมีปัญหาเพราะดาวพระเสาร์จะโคจรไปเป็น อริกับดวงชะตาจึงจะมีเกณฑ์วุ่นวายนะวุ่นวายเกี่ยวเรื่องอะไรวุ่นวายในเรื่องครอบครัวมีเกณฑ์การซ่อมบ้านการซ่อมรถนะหรือใครที่ป่วยอะไรต้องระวังนะเรื่องของกระดูกข้อเส้นเอ็นซึ่งอาจจะมีปัญหาตรงนี้นะหรือบ้านหมุนที่ต้องเอ่อระมัดระวังนะคะ ส่วนทิศทางดาวพระราหูนั้นจะโคจรลงมาช่วง ห้า พฤษภาคมเตรียมตัวเลย คนชาวราศีตุลจะมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะ หรือใครเป็นดารานักแสดงนักร้อง นักการเมืองจะมีเกณฑ์ โชคดี เพราะเป็นมุมที่ดีดาวโคจรได้กำลังเกษตราธิบดี คนที่ทำงานอาชีพเช่น แม่ค้าออนไลน์ หรือคนเป็นนักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะมีความโชคดีอันเกิดขึ้น เมื่อดาวโคจรยกย้ายได้กำลังที่ดี แถมนะแถมไปด้วยจะมีโชคลาภแห่งการเสี่ยงโชค เพราะเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะปุตตะคือความโชคดี ปุตตะคือเออโชคลาภการเสี่ยงโชคใครไม่มีบุตรจะได้บุตรอะจะได้บุตรดีด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะในดวงชะตาซึ่งได้กล่าวไปแล้วว่าจะเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉะนั้นจะคิดอ่านหรือทำอะไรนะ ขอให้สุขสมหวัง เพราะคุณกำลังจะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะ อย่านอนรออย่างเดียวนะ พยายามนะ พยายามตั้งใจนะ แล้วก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์และสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ